อันนี้นะ ค่ะกับสวัสดีท่าน วิทยากรนะคะท่านอาจารย์จรท่าน อาจารย์ที่เป็นวิทยากรณ วันนี้และรวมทั้งต้องขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะที่ให้เกียรติดิฉันมาพูดในวันนี้ แล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ที่รับชมรวมทั้งผู้ที่ ดูช่อง 11 อยู่ณขณะนี้นะคะ ก็หัวข้อที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งขึ้นคือ การแช่แข็งประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหัวข้อที่ เป็นเรื่องสำคัญแล้วเป็นหัวข้อที่ ถือว่า เป็น เรื่องที่เราคงจะต้องมาพูดกันนะคะไม่ใช่ อาจจะ ไม่ใช่พูดกันเฉพาะตอนนี้ ในอนาคตข้างหน้าเราคงต้องมาพูดกันอีกยาวนะคะว่า ความเยือกเย็นตอนนี้มันจับขั้วหัวใจประชาชนชาวไทยได้แค่ไหนเพียงไร การทำงานต่างๆขององค์กรอิสระก็ดีกระบวนการยุติธรรมของศาลก็ดี ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้แค่ไหนเพียงไร และได้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี 2550 หรือไม่นะคะ ดิฉันในฐานะที่เป็น คนหนึ่งในคณะกรรมการการเลือกตั้งในชุดที่แล้ว แล้วก็เป็นอดีตสสรในการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 นะคะ เมื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทั้งสองกระบวนการนี้แล้วเนี่ย ดิฉันก็รู้สึกว่า มันเป็นภารกิจที่ดิฉันคงจะต้องมา ช่วยชี้แจงและ มาให้ข้อคิดเห็นในส่วนนี้ เพราะกระบวนการต่างๆนี้นะคะตอนนี้เราถูกตั้งข้อหาแล้วว่าเป็นผู้ที่จะเป็นผู้แช่แข็งประชาธิปไตยในประเทศไทย เพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะว่า กระบวนการต่างๆในองค์กรอิสระก็ดี ในกระบวนการยุติธรรมก็ดี เป็นตัวการจริงหรือไม่นะคะคงจะต้องมองดูว่า จริงๆแล้วกฎหมายนะคะร่างขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหา กฎหมายไม่ได้ร่างมาเพื่อ ให้เกิดปัญหานะคะ รัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 นี่เป็นรัฐธรรมนูญที่ ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นการที่ ล้อมกรอบ นักการเมืองนะคะ คือเป็นลักษณะที่เขาพูดกันถึงว่าให้ยาแรงหรือวางยานักการเมืองจริงไหม นะคะก็ต้องตอบว่าส่วนหนึ่งมีเหตุผลในเรื่องนี้จริง นะคะ การ ปฏิวัติรัฐประหารในปี 49 นะคะคณะรัฐประหารก็พูดบอกว่าที่รัฐประหารเนี่ยก็เนื่องจาก ความไม่ดีความเลวของนักการเมืองนะคะเลยรัฐประหารแล้วก็ มีรัฐธรรมนูญปี 50 ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นการร่างรัฐธรรมนูญที่มีอคติต่อนักการเมืองเป็นอย่างยิ่ง นั่นเอง จะบอกว่าตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบคงไม่ได้เพราะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นแค่เสียงข้างน้อยส่วนหนึ่ง หลายบทบัญญัติของมาตราดังกล่าวเนี่ยของรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็มีปัญหาในการตีความอย่างมาก นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา 68 ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ เป็น มาตราที่ชัดเจนในตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเราพูดกันถึงว่า เราไม่ต้องการให้ทหารปฏิวัติทำยังไงที่จะไม่ให้ทหารปฏิวัติและทำยังไงที่จะทำให้ ระบบประชาธิปไตยคงอยู่ได้ตลอดไป ก็มีการพูดถึงมาตรา 68 โดยมีการยกร่างมาตรานี้ขึ้นมานะคะว่าผู้ใดหรือคณะบุคคลใดหรือพรรคการเมืองใดทำให้ประชาธิปไตยเสียหายไปนะคะก็จะต้องถูกลงโทษนะคะแล้วโดยผ่านกระบวนการต่างๆโดยผ่านกระบวนการของอัยการเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะคะ มาตรา 68 เนี่ยเราคงจะมองแล้วว่าเป็นมาตราที่ดีมาตราหนึ่ง แต่สำคัญที่สุดผู้ที่นำไปใช้นะคะ ท่านไม่ได้นำไปใช้ในลักษณะที่ว่าต่อต้านการรัฐประหาร แต่กลายเป็นว่าเป็นการใช้เพื่ออำนาจได้มาซึ่งอำนาจรัฐ ได้มาซึ่งในสิ่งที่ถือว่าท่านคิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องในการที่จะดำเนินการต่างๆเพื่อได้เข้าไปสู่การทำงานของกระบวนการอื่นๆเขา นะคะจะเห็นได้ว่าแม้แต่การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เข้ามาตรา 68 ด้วย นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อว่า มาตรานี้สามารถที่จะไป ดำเนินการไปถึงหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆได้เกือบทั้งหมด นะคะสามารถควบคุมการทำงาน ของสภานิติบัญญัติก็ได้สามารถควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหารก็ยังได้ นะคะซึ่งถ้าดิฉันเห็นว่ามาตรา 68 ถ้าร่างในวันนั้นนะคะ จะมีอำนาจมีอิทธิพลถึงขนาดนี้แล้วคงจะคัดค้านเต็มที่ คือคิดไม่ถึงว่าการใช้มาตรา 68 จะสามารถใช้ได้ในลักษณะ ที่เป็นการ ลิดรอนหรืออาจจะมองดูแล้วว่า สามารถที่จะไปถึงอำนาจต่างๆได้ถึงขนาดนี้นะคะ ก็อย่างไรก็ตามเมื่อมีมาตรานี้แล้วนะคะก็คงยังต้องมีมาตรานี้ต่อไปจนกว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับ 2550 นะคะและทำให้เกิดความชัดเจนต่อการใช้อำนาจทั้ง3ฝ่ายนะคะอำนาจในที่นี้คืออำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ ควรจะต้องมีบทบัญญัติที่เป็นการล้อมกรอบว่า นิติบัญญัติไม่ควรจะเข้าไปก้าวก่ายงานของฝ่ายบริหารอย่างไร ฝ่ายบริหาร ก็ดีหรือนิติบัญญัติก็ดีไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายงานของ ตุลาการอย่างไรในขณะเดียวกันตุลาการก็ไม่ควรจะเข้าไปก้าวก่ายงานของทั้งสองอำนาจนี้อย่างไร นะคะขณะนี้ ความชัดเจนในบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญยังไม่มีความชัดเจนเมื่อไม่มีความชัดเจนก็มีการใช้ มาตราที่ว่าเนี่ยนะคะคือมาตรา 68 เนี่ยใช้ในลักษณะที่มันเหมือนกับว่า สามารถดำเนินการได้ในทุก กระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการในส่วนที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องมองดูว่า การแช่แข็งประชาธิปไตยเนี่ยมันมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 หรือไม่ นะคะซึ่งดิฉันก็มีความเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะกระบวนการที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เกิดความที่จะ การเดินการของ รัฐธรรมนูญปี 2550 นะคะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยมันสามารถหยุดชะงักหรือแช่แข็งประชาธิปไตยได้ เพราะฉะนั้นคงต้องมาพูดกันนะคะในฐานะที่ดิฉันเป็น กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งใน ปีที่7 ปีที่ผ่านมา เป็นที่น่าเสียดายนะคะว่าการเลือกตั้งของเรานะคะในประเทศไทย เราได้มีการให้องค์กรอิสระ คือกกต.เป็นผู้ดำเนินการจัดการเลือกตั้ง นะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้คือ ให้กระทรวง มหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งก็มีข้อกล่าวหากันว่าถ้าให้กระทรวง มหาดไทยทำเนี่ยผู้ที่ บริหารงานของกระทรวงมหาดไทยคือรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารก็แน่นอนจะต้อง มาทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเสียหายหรืออาจจะเข้าข้างทางฝ่ายการเมืองจนเกินไป จึงได้ตั้งองค์กรอิสระคือกกต.ขึ้นมา ซึ่งกกต.เราก็ได้ ตั้งขึ้นมานะคะในปีตามรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่ง การให้อำนาจกกต.ในการจัดการเลือกตั้งเนี่ย ก็ยังให้อำนาจในการ ดูแลคณะรัฐมนตรีเมื่อมีการยุบสภาด้วย นะคะ อำนาจเหล่านี้เป็นอำนาจที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และบางครั้งก็เป็นการชี้เป็นชี้ตายต่อ นักการเมืองหรือพรรคการเมืองด้วยนะคะ ดังนั้นจึง ต้องมาพิจารณาว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นการแช่แข็งประชาธิปไตยด้วยหรือไม่ นะคะอย่างอาจารย์จรได้พูดว่าประชาธิปไตยเป็นส่วนหนึ่งคือมีการเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยนะคะ ก็คงจะต้องถือว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดำเนินการต่อไป ที่จะให้ประชาธิปไตยเดินได้ด้วยดี ขณะนี้นะคะเราคงจะมองเห็นว่าการเลือกตั้งนะคะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ ประชาธิปไตยถูกแช่แข็งอยู่ณขณะนี้ เมื่อมองดูแล้วจะเห็นได้ว่าถ้าหากการเลือกตั้งไม่แล้วเสร็จนะคะ โดยมีการที่ ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะง่ายที่สุดคือการขัดขวางการเลือกตั้ง แน่นอนที่สุดนะคะบ้านเมืองเราก็จะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เลย นะคะการหยุดชะงักของระบบประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อมีการเลือกตั้ง ฝ่ายบริหารก็ดีฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีไม่สามารถทำงานได้ ตราบใดที่ไม่มีการเลือกตั้งก็ไม่สามารถมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาได้เมื่อไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่มี คณะผู้บริหารก็คือคณะรัฐมนตรี นะคะมันก็เป็นปัจจัยที่ต่อกันไป และก็จะมีลักษณะการทำงานที่ไม่อาจจะเดินไปได้เลยนะคะ โครงการต่างๆที่คณะรัฐมนตรีได้ดำเนินก็ต้องหยุดชะงักลงนะโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการ รถไฟความเร็วสูงโครงการใดๆที่คิดว่า อาจจะทำให้ประโยชน์กับประเทศก็อาจจะต้องหยุดชะงักหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องมามองแล้วว่าเราทำยังไงที่จะทำให้ ประชาธิปไตยดำเนินการไปได้ด้วยดีและ หลุดพ้นจากการแช่แข็งนะคะจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการแช่แข็งโดยอาจจะใช้ระบบรัฐประหารหรือ ใช้การปฏิวัตินะคะเป็นการแช่แข็งประเทศไทยแต่วิธีการเช่นว่านี้มันล้าสมัยไปแล้วนะคะ มีการพัฒนาการใหม่แล้วว่า ไอ้การใช้ทหารมาปฏิวัติน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกพอ ปฏิวัติได้สักปีหนึ่งต่างชาติเขาก็ไม่รับรองเมื่อไม่รับรองก็จำเป็นที่จะต้องมีการเลือกตั้งเพื่อให้มีระบบประชาธิปไตยให้มีสภาผู้แทนราษฎรให้มีคณะรัฐมนตรีต่อไป แต่วิวัฒนาการขณะนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่ใช่ ใช้ทหารปฏิวัติแล้วนะคะเราใช้องค์กรอิสระเป็น สถาบันที่จะมีการแช่แข็งหรือปฏิวัติได้นะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะว่า ในฐานะที่เป็นประชาชนชาวไทยคนหนึ่งนะคะดิฉันเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองขนาดนี้ เราคงจะไม่ยอมให้มีการ แช่แข็งในลักษณะนี้อีกต่อไป นะคะเราจะทำยังไงที่จะทำให้ สิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ดำเนินการไปได้ด้วยภายใต้ระบบประชาธิปไตยนะคะ การเลือกตั้งนะคะเป็นสาเหตุที่จะทำให้การหยุดชะงักไม่ว่าจะ นิติบัญญัติ บริหารหยุดชะงักลงเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาให้ได้ นะคะโดยความร่วมมือของประชาชนทั้งหมด นะคะและในขณะเดียวกันถ้าผู้ที่จัดการเลือกตั้ง ปฏิวัติเสียเองนะคะ ท่านก็สามารถที่จะดำเนินการให้การปฏิวัติครั้งนี้สิ้นสุดลงได้โดยการใช้พลังประชาชนคือ ไปเลือกตั้งให้มากที่สุด ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งนี้อยากให้ประชาชน 99% นะคะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งให้ได้ นะคะ เมื่อท่านไปเลือกตั้งแล้วท่านจะได้เห็นว่าพลังประชาชนเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการ ประชาธิปไตยอย่างดีที่สุดนะคะไม่มีพลังใดที่จะ มากไป หรือมากไปกว่าพลังของประชาชนนะคะณขณะนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำให้ ความเยือกเย็นความที่จะต้องแช่แข็งประเทศไทยให้หลุดออกไปจากประเทศไทยให้ได้ ก็คือพลังประชาชนนะคะดิฉันเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะแม้จะมีการขัดขวางก็ดี ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านไปนะคะ ไปปฏิวัติในที่นี้คือปฏิวัติให้ประชาธิปไตยกลับฟื้นคืนมาให้ได้นะคะและประชาธิปไตยจะต้องเป็นของปวงชนชาวไทยตลอดไป ต้องขอบคุณนะคะที่พอดีหมดเวลาพอดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ